DJ สเน็ค เผยลิซ่าชวนให้มาดูคอนเสิร์ต ลิซ่าตกนักร้องสาวเข้าด้อมอยากขอแรปด้วย สวัสดีทุกคนค่ะ ในวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ พฤศจิกายน สมาชิก BLACKPINK จัดแสดงคอนเสิร์ต BORN PINK ที่ลอสแอนเจลิส สหรัฐอเมริกา เข้าสู่การแสดงวันที่ สอง แล้วค่ะ คือวันนี้สมาชิก BLACKPINK นะคะ เรียกเสียงกรี๊ดจากฝรั่งลอสแอนเจลิสได้เป็นอย่างดี สนุกเมามันค่ะ การแสดงไม่แพ้มืออื่นๆที่ผ่านมาเลยค่ะ ทำฝรั่ง แอล เอ กรี๊ดแทบคั่งสำหรับการแสดงของน้องลิซ่าค่ะ ชาร์จแบตมาเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกแล้ว แม้ว่าน้องจะป่วยมีอาการไอนะคะ แต่น้องก็ดีดหนักมากค่ะ น้องสดใสร่าเริงหนักมาก ลิซ่าลุคใหม่กับคอนเสิร์ต แอล เอ ในครั้งนี้นะคะ สวยแซ่บเปรี้ยวจี๊ดนะคะ Energy ของลิซ่าคือให้ สิบ เต็ม สิบ ไม่หัก การแสดงคอนเสิร์ตในอเมริกาในครั้งนี้นะคะ ก็มีเหล่าคนดังมากมายค่ะ มารับชมสมาชิก BLACKPINK กันเยอะมากๆ มาทุกแวดวงการ อย่างไรก็ตามค่ะ เมื่อน้องลิซ่าได้ลงรูปนะคะ ก็จะมีพี่ DJ สเน็ค ค่ะ เข้ามาคอมเมนต์รูปลิซ่าบ่อยมากๆ ส่วนมากนะคะ ก็จะคอมเมนต์เป็นอีโมจิดาวเสาร์สามดวงค่ะ แฟนๆก็สงสัยว่า เอ๊ะ เม้นแบบเดิมอีกแล้วค่ะ แน่นอนว่าแฟนๆก็เข้าใจว่าพี่ DJ สเน็ค นะคะ ก็อาจจะไม่พลาดที่จะมาชมคอนเสิร์ตของสมาชิก BLACKPINK ในครั้งนี้ด้วยค่ะด้วยความอยากรู้ค่ะ แฟนๆก็เข้าไปถาม DJ สเน็ค นะคะ ผ่านทวิตเตอร์ว่า อยากเห็นการแสดงเพลง Sexy Girl ของคุณที่คอนเสิร์ต BORN PINK ที่ลอสแอนเจลิสจัง ทันใดนั้นนะคะ DJ สเน็ค ก็เข้ามาตอบกลับทวิตดังกล่าวค่ะว่า น้องลิซ่าชวนผมแล้วนะ แต่ผมมีทัวร์ต่อที่อินเดียก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แฟนๆก็หวังว่าไม่เป็นไร DJ สเน็ค อาจจะแสดงที่เมืองอื่นๆ หรือมาดูสมาชิกที่เมืองอื่นก็เป็นได้ ด้วยความสงสัยค่ะ แฟนๆก็เข้าไปถามและได้คำตอบดังกล่าวมา มาต่อกันที่เรื่องนี้ค่ะ ช่วงนี้ก็จะได้เห็นว่าน้องลิซ่าสามารถตกคนดังมากมายนะคะ เข้าด้อมได้สำเร็จค่ะ ทั้งมากดไลค์ มาคอมเมนต์ มากดติดตามเรียกได้ว่ามาทุกแวดวงการซะจริงค่ะ ล่าสุดน้องลิซ่าสามารถตกนักร้องสาวคิมเพทัสนะคะ ได้สำเร็จค่ะ โดยเธอได้มีการทวิตข้อความอยากร่วมงานกับน้องลิซ่า เป้าหมายของฉันคือสมบัติลิซ่า ในส่วนของทาง Twitter World Music Awards นะคะ ถึงขั้นลงข่าวกันเลยทีเดียว นอกจากนี้ก็ยังมีคนดังมากมายค่ะ ที่เข้าร่วมชมคอนเสิร์ตของสมาชิก BLACKPINK ในครั้งนี้กันอย่างล้นหลามอีกด้วย ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็มารอดูกันว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อไป